เนี่ยครับพอเปิดสลูปนะครับ เราสามารถปีนขึ้นมาได้นะครับ ให้จันโย ขึ้นโชว์นะครับ โยก rack ให้ดูหน่อยครับ ขอดูความแข็งแรงของขาหน่อยนะครับ เห็นไหมฮะ โยกไปทางรถเลยนะครับ อันนี้รับน้ำหนัก สี่ร้อยกิโลได้สบายๆครับ คน เจ็ดแปด คนขึ้นไปยืนก็ได้เลยครับ สวัสดีครับ Tony Spark ครับ ก็ห่างหายกันไปนานนะครับ วันนี้ก็กลับมาก็มีรถมารีวิวให้ดูอีกแล้วครับ เป็นหัวจรวดครับ super custom นะครับ คันที่อยู่ด้านหลังผมนะครับ วันนี้ก็เข้ามาใส่ rack นะครับ เป็น rack ดีไซน์ใหม่ที่เราทำขึ้นมานะครับ เพราะว่าจะเป็น rack หลังคาที่มีซันรูฟนะครับ จะมีช่องที่ออกจากซันรูฟมาได้นะครับ แล้วก็ตัวพื้นด้านหน้าเนี่ยจะยกเป็นสอง step นะครับ เดี๋ยวไปดูที่ตัวงานกันเลยดีกว่าครับกำลังจะเอาลงติดตั้งที่รถแล้วครับ นี่ครับพระเอกของงานวันนี้ครับ ยังรอครับ super custom นะครับ มีช่องซันรูฟสามช่องเลยนะครับ หัวกลางท้ายเลยนะครับ ตัว rack ของเราก็แขวนรอเตรียมลงมาติดตั้งอยู่แล้วครับ ตรงช่องตรงกลางๆรถก็จะมีเป็นช่องว่างครับ เวลาที่เปิดซันรูฟก็สามารถ โผล่ขึ้นไปจากหลังคาขึ้นไปบน rack ได้นะครับ แล้วตรงส่วนด้านหน้าก็จะเห็นว่า rack ยกเป็นสองระดับนะครับ เดี๋ยวใส่ที่ตัวรถเสร็จเดี๋ยวถ่ายให้ดูชัดๆกันอีกทีครับ เดี๋ยวขอเอา rack ลงหลังคารถก่อนครับ เนี่ยเจ้าของรถนะครับโอเคกำลังขับรถไปรีวิวกันนะครับ อันนี้แหละเราทำใส่ติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวไปรีวิวตรงจุดเดิมที่เราเคยไปรีวิวกันนะครับ นี่ครับก็มาถึงกันแล้วครับ เดี๋ยวถ่ายรีวิวให้ดูกันเต็มๆเลยครับ กับ rack หลังคาดีไซน์ใหม่ครับ เป็นแบบสอง step นะครับ มีช่องเปิด ซันรูฟด้วยนะครับ อันนี้มองจากด้านหน้านะครับ ก็จะเห็นว่าตรง ด้านหน้าของตัว rack เนี่ยจะสูงกว่านะครับ เดี๋ยวมองด้านบนจะเห็นชัดครับ เดี๋ยวให้ดูรูปทรงรอบๆก่อนนะฮะ เดี๋ยวไปดูด้านข้างกันครับ นี่นะฮะ ด้านข้างก็เห็นชัดนะครับ ตรงด้านหน้านะครับ จะยกสูงขึ้นนะฮะ rack บันไดนะครับ ชุดนี้ บันไดก็ แบบเดิมครับที่เราเคยทำ ตรงด้านหน้า rack ตรงนี้ก็จะมี ช่องนะครับที่เว้าอยู่ ตรงนี้เดี๋ยวเอาไฟสปอตไลท์ที่เป็นไฟบาร์ใส่ก็จะดูเต็ม สวยขึ้นนะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวถ่ายมุมบนให้ดูครับ นี่รายละเอียดนะครับ นี่ตัวบันไดครับ เหมือนเดิมครับอันนี้เป็นหลังคาต่ำก็เลยทำ แบบสี่ขั้นนะครับเดี๋ยวดูเต็มๆถ้าเป็นหลังคาสูงก็จะทำห้าขั้นนะครับเพราะว่า ช่วงมันจะสูงกว่านะครับ ดูจากด้านท้ายนะครับ นี่นะ ด้านท้ายก็เรียบๆธรรมดาครับเพราะเป็นชั้นเดียวเป็นสองชั้นแค่เฉพาะด้านหน้านะครับ ด้านซ้ายนี่มีติดออนนิ่งนะครับ ออนนิ่งยาวสามเมตรนะฮะ ตัวออนนิ่งนี่ก็จะติดเข้าไปกับขา rack เลยนะครับเราไม่ต้องมาหาขาเพิ่มนะครับเพราะว่า rack ทุกตัวที่ผมทำออกมาจะทำช่องสำหรับเสียบออนนิ่งเข้าไปกับขาของ rack ได้เลยนะครับ นี่นะ ดูโดยรอบนะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านบนครับนี่ครับมุมมองจากด้านบนนะครับ ก็เห็นว่าตรงส่วนด้านหน้าครับพื้น rack จะสูงกว่าตรงด้านท้ายนะครับ แล้วก็ตรงกลางมีช่องที่เว้าไว้นะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นซันรูฟครับแบบเลื่อนสไลด์นะครับ พอสไลด์ซันรูฟเปิดไปด้านหลังเราก็สามารถปีนขึ้นมาบน rack ได้เลยนะครับ อันนี้ตรงด้านหน้านะครับ ขอบ rack ก็จะเป็นดีไซน์ที่เรา ดีไซน์ขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็ ตรงส่วนที่เป็น ด้านล่างของพื้น rack นะครับ ที่ยกระดับขึ้นมาก็จะมีช่อง เว้าไว้สำหรับใส่ไฟสปอตไลท์นะครับ อันนี้เดี๋ยวน้องเขาหาไฟที่เป็นไฟบาร์นะครับ มาใส่มันก็จะดูเต็มสวยงามขึ้นนะครับ เดี๋ยวถ่ายจากด้านหลังให้ดูก็จะเห็นตรงระดับที่ยกขึ้นมาชัดๆนะครับ นี่ครับมองจากด้านท้ายจะเห็นชัดๆนะครับ ตรงระหว่างพื้นสองชั้นที่ต่างระดับกันอยู่นะครับ ตรงส่วนด้านหน้าก็จะสูงขึ้นไปนะครับที่ทำสูงขึ้นไปเพราะว่าตัวซันรูฟด้านหน้านะครับ สามารถเปิดแง้มขึ้นมาได้นะครับจะได้ไม่ติดกับตัวพื้นของ rack นะครับ อ่าตอนนี้น้องเขาเปิดซันรูฟให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปถ่ายใกล้ๆให้ดูนะฮะ นี่ครับ ตรงซันรูฟด้านหน้านะครับ ก็จะเปิดแง้มขึ้นมาแบบนี้นะครับ อ่าไม่ได้เปิดขึ้นไปทั้งหมดนะครับจะเปิดแค่แง้มนะครับ แล้วก็ด้านหลังนี่ครับเวลาเปิดก็คือ สไลด์ออกมานะครับ พอเวลาที่สไลด์ออกมานะครับเราก็สามารถปีนขึ้นมาได้เลยนะครับอันนี้ความกว้างที่ผมเว้นไว้ก็คือ จะกว้างเท่ากับช่องของซันรูฟเลยนะครับ เนี่ยครับพอเปิดซันรูฟนะครับเราสามารถปีนขึ้นมาได้นะครับ ให้จันโย ขึ้นโชว์นะครับ โยก rack ให้ดูนะครับขอดูความแข็งแรงของขาหน่อยนะครับ เห็นไหมฮะ โยกไปทางรถเลยนะครับ อันนี้รับน้ำหนัก สี่ร้อยกิโลได้สบายๆครับ คน เจ็ดแปด คนขึ้นไปยืนก็ได้เลยครับ โอเคครับนี่ครับ ตรงส่วนของพื้นด้านหน้าก็ขึ้นมายืนได้เหมือนกันครับ ยืนเล่นนั่งเล่นได้หรือว่าบรรทุกของได้ปกติเหมือนกันครับ แข็งแรงเหมือนกันหมด ทุกส่วนนะครับ วันนี้ก็ฝากกันไว้เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวผมทิ้งท้ายไว้ให้ดูด้วยรูปสวยๆเช่นเคยครับ ใครสนใจงานนะครับ มีเบอร์โทรอยู่ท้ายคลิปนะครับ ใครชื่นชอบช่วยกดไลค์ถูกใจช่วยกดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมช่วยกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปคันต่อไปครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ